เอาลองกินเข้าไปก่อน เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟัง
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge ค่ะ โดยการกินอาหารในตู้กดแบบ 24 ชั่วโมง ซึ่งในตอนนี้นะคะ แป้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็นั่งรถไฟออกมาตรงชานเมืองมากๆเลย ดูบรรยากาศดิ นี่เขาทำสวนกันตรงข้างทางเลยแบบนี้เหรอ และที่ที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นที่ที่ลึกลับมากๆค่ะ แป้งได้ไปหามาจาก YouTube นะ มีช่องหลายช่องมากๆเลยนะคะ มาทำที่นี่มันจะเป็นร้านเปลี่ยนยางค่ะทุกคน ความพิเศษก็คือเขามีตู้นะคะ เป็นตู้กดอาหารเยอะมากๆ เหมือนเป็นจุดพักรถเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าจะห่างจากตรงนี้ประมาณ 200 เมตรค่ะ ไปกัน โห ในต่างจังหวัดแบบนี้มีรถเมล์ลายจีบีด้วยอะ ก็น่าจะอินมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังสร้างเป็นสวนสนุกจีบีอยู่นะคะ โอ้ยลมแรงซะเหลือเกิน รอบๆเนี่ยก็จะเป็นร้านเปลี่ยนยาง แล้วก็พวกรถบรรทุกต่างๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ไกลจากตัวเมืองนะ จะเป็นโรงใสไม้ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ โอ้ นี่มีรถเครนด้วยเธอ นั่นไง มีคนกดตู้กดอยู่ แป้งว่าที่นี่เนี่ยเขาทำดีนะ เพราะว่าจุดเด่นของเขาก็คือมันจะมีตู้อาหารเยอะๆนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมากินข้าวแบบไม่ต้องเสียเวลามากเนี่ยก็มากดตู้ตรงนี้เลย มันจะมีทั้งอาหารร้อนอาหารเย็นแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆด้วยค่ะ ว้าวโหคนเยอะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาแลกเหรียญกันก่อนดีกว่า ที่นี่เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่เครื่องเล่นเกมรุ่นเก่านะคะ ให้พวกเราเล่นกันด้วย อุ๊ยแต่อันนี้คือดูเหมือนเขาถอดปลั๊กแล้วนะฝั่งเนี้ย เขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นเหมือนให้เราอ่ะใช้ไอตัวดึงดูดใช่ไหมแม่เหล็กอ่ะดูดขึ้นมาเนี่ยดูดเหล็กไอเหล็กเหล็กนี้ขึ้นมา อ๋อแล้วก็เอาไปตักใส่กระบะรถนั่นคือหลังกระบะรถนะคะ สุดยอดอ่ะ
เครื่องขี่จักรยาน เฮ้ย เครื่องนี้หนูขอปั่นจักรยานก่อนกินข้าวได้ไหม
เดี๋ยวพี่ปั่นเอง
เฮ้ย เอาดิ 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 เอาละครับ นักกีฬาขึ้นสู่จักรยานในการแข่งขัน นั่นไม่ใช่ เดี๋ยวโต๊ะนั่งมันอยู่ตรงนั้น
อ๋อเหรอ
ว่าโธ่นะครับ
เฮ้ยมันมีทาง A กับทาง B
ทางพี่ป๊อปก็ต้องวิบากหน่อยป้า
ชีวิตก็วิบากพออยู่แล้ว
<laughs> ร้อนด้วย อากาศตอนนี้ 36 องศา
เอาละครับผม เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ตรงนี้มีบอกแล้ว เอาละครับตอนนี้พี่ป๊อปปั่น2
เฮ้ยเราขึ้นมาถึงแล้ว
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โอ้โหจุดสีแดงเพิ่งขึ้นฮะ จุดสีแดงนี่เพิ่งขึ้นฮะ
เฮ้ย2 จุดแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มหนืดขึ้น
จริงเหรอ
ใช่
พี่อะไรจะขึ้นเนิน
ไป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  ยาวไปยาวไปไม่จริงไม่จับด้วย ฮึดฮึดฮึด
ขึ้นเนินขึ้นเนิน
โอ้ ปัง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 โอ้ยอุ้ยต้องถอดหมวกออกเลยเหรอโอ้นักกีฬาของเรากำลังทำการแข่งขันอย่างเมามันนะผม
เหนื่อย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 
ยอมแพ้เหรอ
ยอมแพ้จอดตรงนี้แหละ โอ้ยแพ้
อ้าวเวลาหมดพอดี
ก็เกือบเข้าเส้นชัย
แต่ว่าพี่ป๊อปคือปั่นไปได้เท่าไหร่
ปั่นไปได้
74 เมตร
74 กิโลเมตร
กิโลเมตรอะไรเมตร บ้าบอมาก
เครื่องบังคับรถเคน
เฮ้ยดีเราจะได้ลองตักรถเคนสักครั้ง
โอเค
เราตักคนเดียวพอ
เอาละครับตอนนี้ เราทำการควบคุมรถนะครับผม นี่วิธีการตักโอ้ยวิธีการตักมันยากมากอ่ะ อืบ รอแป๊บรอแป๊บวัยรุ่น ไป เอาชน
โอ้โห การขับรถเคนไม่ใช่ง่ายๆ นี่เขาสอนวิธีนะ ถามว่าจำได้ไหมลืมไปหมดแล้ว
โอ้ย โอเคครับ
โอเคแค่นี้แหละ
เอานี้แหละครับหัวหน้าครับทำได้แค่นี้ครับ โห
ยากอ่ะเพื่อนๆนี่เป็นแค่ระดับง่ายสุดนะแล้วลองคิดสภาพถ้าเป็นระดับยากนี่คือแบบ
สงสัยต้องไปตักของในทะเลและตักทรายในทะเล
เมื่อกี้เห็นพี่เต่าด้วย
โอ้โห พอกินข้าวดีกว่าหิวแล้ว
ส่วนเครื่องเล่นงัดข้อนี้นะคะเราเคยเล่นไปแล้วนะใครยังไม่ดูก็ไปหาดูกันได้นะคะในคลิปท่องเที่ยวญี่ปุ่นของพี่แป้งนี่แหละงั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา move on จากตรงนี้ดีกว่าค่ะเพื่อที่จะไปกินข้าวรู้สึกว่ามันจะมีตู้แบบเยอะมากๆเลย
ตาดา อ๋อสู่ความร้อน
เธออันนี้อะไรอ่ะ ขนมปังกระป๋อง มีรสเกลือรสบาร์บีคิวมี2กระป๋องเลยราคา350 เยน เราลองเอาอันเนี้ยสักอันหนึ่งดีกว่าแป้งว่าเจ๋งมากเลย นี่ครับหยอดลงไปเลย350 เยน ชึบ แล้วก็เอาเป็นแบบว่าสีสันสดใสเอ้ยอันนี้รสเบอร์รี่ ส่วนอันนี้เป็นรสธรรมดาค่ะเบอร์รี่แล้วกันฮะ ไม่มีอ่ะ กินเงิน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
อ๋อ เขาน่าจะมีการอุ่นมาก่อน อุ้ย นี่ได้มาแล้วนะคะมันเป็นขนมปังเบอร์รี่ค่ะแล้วก็เขาอุ่นร้อนมาให้เราจริงๆด้วยอ่ะไม่น่าล่ะลงมาช้าลองแกะดูข้างในนะ พอมันบรรจุในกระป๋องแล้วมันอย่างน่ารักเลยทุกคน นี่ค่ะหน้าตาของน้องนะ แบะออกมาดู อ๋อเบอร์รี่ก็คือเป็นแค่แยมข้างบนนิดหน่อยนะแล้วก็มันจะแทรกตามขนมปังแบบนี้เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะ นุ่มมาก แล้วก็มีความหวานๆของขนมปังนะคะขนมปังเนี้ยคือหวานมากนะแต่เป็นหวานหอมไม่ได้หวานเลี่ยนเลยดีอ่ะโหเอาแรกมาด้วยเด็ดแล้วนะเนี่ย อันต่อไปนะคะเป็นตู้โค้กแบบคลาสสิกใครที่ชอบกินโค้กนะก็สามารถมากินตรงนี้ได้เลยหยอดไปเนี่ยไอ้เจ้าตัวโค้กมันจะเด้งออกมาเลยนะคะมีทั้งโค้กแฟนต้าแล้วก็น้ำอีก2อันอันนี้จะเป็นไฮซีกับสไปรท์นะคะราคา100 เยนเท่านั้นเองแต่ตอนนี้เนี่ยแป้งอยากกินพวกอาหารมากกว่าอยากไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เฮ้ย เคยกินขนมนี้ปะ อันนี้เป็นขนมแบบโคล่าซ่าๆเป็นเม็ดๆอ่ะเขาขายตามตู้แบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูไหม
อ่า
ราคาอยู่ที่70 เยนนะคะ ป๊าบป๊าบป๊าบดูก่อนเงินขึ้นหรือเปล่าโอเคเสร็จแล้วกดเลยปึ๊บ ปึ๊บ น้องไม่มา เดือนนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ กินเงิน มันกินเงินนอนอ่ะ เฮ้ยมันออกมาแล้ว มาดูที่อันต่อไปค่ะอันนี้เป็นแกงกะหรี่นะแกงกะหรี่ร้องไห้กับแกงกะหรี่เผ็ด นี่มีแกงกะหรี่ปลาไหลด้วย2อันเลยเห็นปะเขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบ medium spicy นะคะไม่เผ็ดมากแต่ไอ้พวกด้านล่างเนี่ยคือเผ็ดนรกสุดๆเลยราคาแบบ 1,000 กว่าเยน
ใช่ไหม อันที่เป็นคุณป้านั่นคือเราจะได้คุณป้าไปด้วยเหรอ
ใช่ถ้าซื้อวันนี้ก็คือแถมคุณป้ามาด้วยทุยแหมแถมหลายคนเหลือเกินในนี้ในตู้นี้บรรจุ3คนเลยนะ
ว้าว
มาดูนี้ดีกว่าโหเป็นตู้กล้องฟิล์มโกดักค่ะเห็นไหมว่ามันจะมีพวกฟิล์มต่างๆนะแต่แป้งติดใจนี้มากเลย60 เยนนี่คืออะไรอ่ะเป็นไข่ไดโนเสาร์
เอ้ยมันหมดอ่ะ
เอ้า ปะโท สงสัยเป็นของขึ้นชื่อแน่เลยคนมากด60 เยนเองอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ของเล่นเด็กนะเนี่ยจะเป็นเชือกเชือก เฮ้ยด้านล่างอันนี้มีขนมโบราณด้วยเหมือนเป็นแป้งเสียบไม้อ่ะแล้วก็ ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะจะเป็นพวกแบบว่า snack ต่างๆนะอ๋อรสโซดา น่ากินน่ะแต่แป้งว่าตู้นี้น่ากินกว่าเป็นขนมแบบอย่างโบราณดูจากซองก็น่าจะรู้เห็นไหมพี่ป๊อปมีส้มจิ๋วด้วย นอกนั้นก็จะเป็นขนมอบกรอบแป้งว่าเดี๋ยวจะลองกดตู้นี้ดูนะคะเอาเป็นส้มจิ๋วกับน้ำโซดาดีกว่า380 เยน เริ่มจากส้มจิ๋วก่อนนะ73เฮ้ย น้อง นิว ได้มาแล้วอันนี้เป็นส้มจิ๋ว4ชั้นเลยวิธีการกินนะคะก็แค่หมุนอันแรกออกก็จะได้เป็นเม็ดๆแบบนี้เลย เฮ้ย เหมือนลูกอมโบราณอะลองชิมดู มันเป็นรสส้มแบบจางๆพอเราเคี้ยวแล้วอ่ะมันจะซ่ามาก โอ๊ยปะแปะเปรี้ยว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  ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่า67ครับ380 เยน อันนี้น่าจะเป็นโซดามะนาวนะคะ เนี่ยรูปร่างเขาเหมือนกล่องตู้กดอัตโนมัติเลย เป็นตู้กดน้ำ แล้วก็ถ้าใครได้กินนะคะจะเป็นโอ้เป่าลูกโป่งได้แสดงว่าเป็นหมากฝรั่ง หมากฝรั่งอัดแน่นสีสันแบบ colorful มาลองชิมกันดูนะครับ ฮะ เป็นหมากฝรั่งที่นิ่มมากแล้วรสชาติเขาอ่ะมันจะเป็นแบบโซดาโซดาเลย ฉันเป็นปรมาจารย์ในด้านการเป่าลูกโป่ง น้องไม่เกิดตัวเป็นก้อนอ่ะ ฉันเป็นปรมาจารย์ในด้านการเป่าลูกโป่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเคี้ยวนานกว่านี้หน่อยแต่มาดูกิมมิคของกล่องนี้นะคะที่เขาทำมาคือเขาจะให้เราอ่ะใช้กล่องนี้เป็นเครื่องกดหมากฝรั่ง เราใส่หมากฝรั่งใส่ลงไป เขาแบบทำทุกอย่างให้มันกลายเป็นของเล่นอ่ะกดปุ๊บเห็นไหม กดปุ๊บ นี่ สามารถพกไปไหนมาไหนก็ได้ยิ่งมีเพื่อนๆนะคะก็ให้เพื่อนๆกดเลย หมากฝรั่งที่เรากินมา3 เม็ดดูว่าลูกโป่งจะฟองใหญ่ขนาดไหน กินไปตั้ง3 เม็ดได้มาตุ้ยหนึ่งโอ้โหมาดูตู้ต่อไปดีกว่าค่ะ ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ขนมแกล้งเพื่อนนะคะอันแรกเขาเป็นขนมโมจิที่ทำเป็นนางโง่นะเอาไปกินได้อันที่สองตรงนี้จะเป็นใจแอนคาปูริโกะนะคะไม่มีอะไรมากอันที่สามเธอ ตู้มีบาร์บี้ขาย แล้วนี่อะไรอ่ะมันเป็นเครื่องบินที่สามารถบินได้แบบบินสูงด้วยนะ ส่วนอีกอันนึงหมากฝรั่งแกล้งเพื่อนถ้าดึงออกมาแล้วก็โดนหนีบแน่ เอ้ยขาย60 เยนเองเอาไปแกล้งปางดีกว่า หมากฝรั่งมันดูแบบ มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนของจริงสักเท่าไหร่นะ พี่บอเอามือมา นี่หนึ่งสองสามดึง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 